ที่หลังเจสแล้วเห็นร่างน้องยังอยู่ ในน้ำอยู่ยังคว่ำหน้ายังลอยอยู่ยังไม่มีใครอะไรทั้งสิ้นนอกจากมีผ้า ประดิบของอาสาที่เตรียมที่จะผูกจะลากน้องขึ้นไปที่ฝั่งแต่นี่ผมก็บอกว่ายังเฮ้ยยังไม่ได้ เพราะเจอร่างน้องครั้งแรกเนี่ยผมบอกว่ายังไม่ได้เพราะน้องเนี่ยโป๊ ใส่แค่บอดี้สูทคือ ก้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือเอาขึ้นมาเพื่อมันจะเห็นหมดเลย ก็เลยบอกว่า ขอผ้าดิบ ทั้งสองผืน เอามาคลุมจะไม่ลากจะเอาร่างน้องเนี่ยขึ้นมาไว้บนบอร์ดแล้วก็ไปค่อยๆไปด้วยกัน จริงๆแล้วเขาปกติแล้วพวกเราเนี่ยถ้าเจอศพเจออะไรเนี่ยเขาจะพูดถึงเขาจะลากเกาะแต่เรือให้ลากอยู่ข้างๆเรือไปอันนี้ผมไม่ได้ผมบอกไม่ได้ต้องเอาร่างน้องขึ้นบอร์ดแล้วก็เขาเอาผ้าคลุมแล้วก็ค่อยเอาไปที่ฝั่ง
แสดงว่าพี่ไทยก็รู้สึกว่าผิดปกติที่ทำไมอยู่ๆเขาเจอใช่ไหมทั้งๆที่เราอยู่ตรงนั้นมานานแล้ว
โอ้โหเจอโอ้โหบนอาสาเราเรือนี่ เป็น40-50 ลำเลยนะทั้งอาสามูลนิธิอื่นด้วยปอเต็กตึงด้วยอะไรด้วยเขามาหากันไม่เจอแต่พอเรือลำใหญ่วนไปวนมา 2-3 รอบ เจอคือตอนนั้นก็เฮ้ยทำไมเราผ่านเพิ่งผ่านมาทำไมเราไม่เจอวะ
แล้วเขาได้จับร่างอะไรอย่างนี้ของคุณแตงโมไหม
ตอนนั้นผมไม่เห็น ว่ามันไกลมากแต่ได้รู้ว่า คือเรือแต่ละลำเนี่ยมุ่งหน้าไปหาเรือลำใหญ่ แสดงว่าเขาน่าจะชี้จุดว่า เจอร่างแต่อันนั้นผมไม่แน่ใจว่าเขาเจอแตงโมหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นศพเป้าหมายรายอื่นที่อาจจะไม่ใช่น้องแตงโมก็ได้นะครับแต่เราเข้าไปเนี่ยเราก็กล่าวว่าขอให้เป็นน้องแตงโมและสุดท้ายก็คือน้องแตงโมจริงๆ
พี่ไทยคือยืนยันว่าเล่าแบบนี้10 ครั้ง100 ครั้งก็เล่าแบบเดิมเหมือนเรียงเหตุการณ์เหมือนเดิมเลย
ก็มันไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันนอกเหนือจากนี้สิ่งที่เราจำสิ่งที่เราได้เจอมาผมก็พูดตามสิ่งที่ผมเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างกายของน้องบาดแผลต่างๆ
ค่ะพี่คิดว่าการที่มือถือของแตงโมอย่างที่เขาบอกค่ะมาจากบางแจ๊กอะมันจะช่วยคลี่คลายกับเรื่องราวทั้งหมดไหมคะ
ผมก็ว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนที่ยังค้างคาใจได้กระจ่างหรือว่าได้มีข้อบ่งชี้อะไรที่ว่าอะไรที่มันน่าจะเป็นความจริงอะไรที่มันน่าจะไม่ใช่ความจริงตอนนี้เขากำลังมามิกซ์กันมาผสมผสานกันนะครับเรื่องราวต่างๆที่ คน5คนบนเรือที่เขาให้ความกับหลักฐานของมือถือน้องแตงโมนะครับก็เอามาผสมผสานกันว่าสิ่งไหนที่มันถูกต้องและมันมีตัวละครเพิ่มมาอีกเยอะแยะมากมายซึ่งตรงนี้ผมไม่ทราบแล้วนะครับว่าเขาจะเอาไปยังไงกันแต่ในส่วนของผมเนี่ยผมได้พูดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเห็นและผมได้สัมผัสนะครับวันนี้ก็จะมาให้การกับ DSI นะครับก็เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เขาจะถามเพิ่มหรือถามอะไรต่างๆแล้วผมก็จะให้คำตอบที่เป็นความจริงทุกอย่างครับ
ย้อนกลับไปในวันนั้นตอนที่เขาบอกว่าให้เราจับคุณแตงโมอ้าปากนะคะพี่ไทยก็คือยืนยันว่าเห็นว่ามีฟันหัก
ผมยืนยันฮะว่ามีฟันหัก แต่ก็มีคน แย้งมาว่าอาจจะเป็นโคลนในปากที่เยอะไปเราบีบ ปากน้องออกมาอย่างเงี้ยลิ้นน้องก็ยังคาอยู่แต่ผมเห็นข้างบนซีกบนเนี่ยมันมีเงาแบบดำๆเนี่ยแหว่งออกไปแต่ฟันอื่นยังสีขาวอยู่แต่มีสองซีกตรงไหนผมจำไม่ได้แต่ซีกบนเนี่ยมีหักแน่นอน ผมก็บอกเขาก็บอกว่าเอ้ย เป็นคราบโคลนที่ทำให้ฟันน้องหักแต่จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยน้องเขาเกิดอุบัติเหตุ ก็มีฟันหักเหมือนกันและเขาก็ไปใส่ไปทำเป็นครอบฟันเหมือนกันหรืออาจจะตรงนั้นมันอาจจะหลุดไปหรือว่าอะไรต่างๆ
พี่ไทยคะอีกแค่10-11 วันก็จะครบรอบแล้วนะการจากไปของแตงโมคิดว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ทุกคนพยายามทำมันจะช่วยให้ความจริงปรากฏไหมคะ
ผมว่าคนค่อนข้างทั่วประเทศนะฮะ เขารอตรงนี้อยู่ผมก็เหมือนกันก็ลุ้นทุกวันเหมือนกันลุ้นทุกวันลุ้น ออกข้อมูลใหม่ลุ้นอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้ปาฏิหาริย์อยากให้น้องแตงโมนี่มีปาฏิหาริย์จริงๆ ให้มันโป๊ะเชะขึ้นมาเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในวันที่24เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ในคืนวันที่24มันเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไรกับน้องแตงโม ผมอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจบลงโดยเร็วซึ่ง คนไทยทั้งประเทศเนี่ยเอาใจช่วยนะครับกลุ่มที่ทำงานไม่ว่าจะเป็น อาสุนทิ อาจารย์ปานเทพคุณอัจฉริยะนะครับแล้วก็มีอาจารย์หมอธวัชชัยนะครับ4
ก็คือ อันนี้คุณไทด์เขาเล่าอดีต <coughs> ย้อนอดีตวินาทีที่คุณไทด์ <coughs> ไปเจอศพ คุณแตงโม ซึ่งคุณไทด์เขาตั้งข้อสังเกตว่า มูลนิธิ แล้วก็ นักประดาน้ำหรือเรือต่างๆ หลายหน่วยงานรวมทั้งของรัฐทั้งของเอกชนก็ว่ากันไปเรือ50กว่าลำ วิ่งหา กันทุกจุด แต่ไม่มีใครเจอศพน้อง แต่อยู่ๆเรือลำใหญ่วิ่งมา ซึ่งตรงที่เรือลำใหญ่วิ่งมาคุณไทด์เขาก็เพิ่งผ่านมา ทำไมไม่มีศพศพมันขึ้นตอนเรือลำใหญ่วิ่งมาแล้วก็ชี้ว่า ศพอยู่ตรงนี้ เรือลำใหญ่ก็คือใคร สอเสือใช่ไหม คุณสอเสือ นั่นแหละเขาเรียกเรือลำใหญ่ ก็คือแบบว่าแล้วก็ตอนที่เจอศพน้องอ่ะ คุณไทด์เขาก็พูดว่า ฟันน้องมันหักแต่ครั้งนู้นน้องเคยเกิดอุบัติเหตุแล้วแหละแต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุ และน้องตกน้ำฟันมันก็ไม่น่าจะหัก ที่ครอบฟันก็มันไม่น่าจะหัก แต่ทีนี้เขาก็แย้งว่า โคลนมันเกาะฟัน แล้วทำไมซี่อื่นมันไม่เกาะวะ <laughs> มันเนี่ยมันมีข้อสงสัยทั้งหมดละในการที่เขาออกมาแถลงข่าวในวันนั้น และที่มันรู้สึกคาใจประชาชนทั้งประเทศก็คือว่า ในเมื่อศพน้องอ่ะจะต้องไปชันสูตรอีกที่หนึ่ง แม่ไม่แน่ใจว่าของเอกชนหรือว่าที่ไหนนะ ที่กำลังขึ้นสะพานไปแล้วศพน้องอ่ะเขาจะไปชันสูตรศพที่โน่น อยู่ๆคือพูดง่ายว่าไปถึงครึ่งทาง แล้วก็มีการสั่งระงับให้เดินทางกลับไปที่โรงพยาบาลตำรวจณวันนั้นน่ะ ให้เอาศพน้องกลับไปชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจทำให้พอไปถึงโรงพยาบาลตำรวจหลังจากนั้นศพน้องก็มีฟัน <laughs> ประมาณนี้ละอีหลีเนาะแล้วก็ทุกคนก็มาลุ้นคือทำไมแม่จึงทำคลิปนี้อีก เพราะว่ามันเป็นการย้อนวินาทีที่เจอศพคุณแตงโมนะคะ เล่าโดยคุณไทด์เอกพันธ์เนาะนะคะ โอเค ทุกคนขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปแม่หญิงนะคะ สวัสดีค่ะ